รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety ครอบครัวนะคะ รายการนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิชาความซนของเด็กๆค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้เทคนิคการเลี้ยงลูกของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ จะได้ทำให้ครอบครัวเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะเป็นปฏิบัติการของแก๊งรักเด็กนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเรานัดแขกรับเชิญที่นี่เลยค่ะแฟนนาเรียมนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ที่หนึ่งเลยนะคะ แต่ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ หันมาสามีไปไหนอะคะเนี่ย เวนรู้ละเข้าใจว่าตัวเองอะไซส์เดียวกับเด็กแน่ๆเลย ก็เลยเข้าไปเล่นกับเด็ก ขออนุญาตเข้าไปตามก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ เฮ้ย
สนุกจังเลย
เฮ้ย
ว้าย
นี่
ครับผม
เขาทำงานกันมาเล่นอะไรอยู่เนี่ย
มาเล่นรอแขกรับเชิญไง
โอ้ตายคุณผู้ชมก็รอสวัสดียังสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
มัวแต่เล่นอยู่
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแก๊งรักเด็กครับ
ฉันพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
ไม่ทันแล้วด้วยพูดพวกแขกรับเชิญแขกรับเชิญยังไม่มาไง
พูดไปแล้วเล่นอยู่ไง แขกรับเชิญดิฉันปอบอะว้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหาใครคะ
สวัสดีค่ะ
ว้าย
ใครเหรอคะ
กำลังหา
สวัสดีครับผมมานานหรือยังครับคือเล่นรออยู่นานมาก
เล่นตั้งนานแล้วค่ะ
เอานี่ไง
มาสักพักใหญ่แล้วค่ะ
เอามาสักพักหนึ่งแล้ว
อ๋อนี่คือแขกรับเชิญของเราครอบครัวตัวปอ
ใช่ค่ะ
คุณเป้ยคุณป๊อปแล้วก็น้องโปรดนั่นเองไม่น่าเลยถึงให้เราใส่เสื้อเหมือนกัน
น้องโปรดน้องโปรด ใช่ปกติบ้านนี้ก็ใส่เสื้อเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมเวลาลงอินสตาแกรมก็จะเป็นแบบความคิดใคร
ชอบ ใช่ จริงๆก็แม่นั่นแหละ <laughs> ไม่มีใครหรอกก็แม่นั่นแหละแต่เผอิญว่าจริงๆตอนที่คบกันเป็นแฟนกันเนี่ยก็ชอบใส่เสื้อเหมือนกันอยู่แล้วแล้วพอมีลูกก็เลยแบบมีความคิดว่าเอ้ยใส่เสื้อเป็นครอบครัวก็ดูน่ารักดีแล้วคุณป๊อปก็ชอบอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ไหมแม่ชอบ นี่ไงเดี๋ยวนี้เราใส่แทนนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวแทน
เราขอยืมใส่ก่อนนะเราขยับไปนั่งคุยอะไรกันดีไหมคะ
ไปตรงไหนไหม
โปรดอยากเล่นตรงไหนดีกว่า
เออโปรดอยากไปตรงไหนไหม
ไหนลูก
โปรด
กดครับไปนั่งตรงนั้นไหมตรงนั้นไหม
โปรด โปรดนิ่ง
เมื่อปี 2555 นักแสดงสาวสวยเซ็กซี่ เป้ย ปานวาด ช็อกวงการด้วยการเข้าพิธีแต่งงานกับหนุ่มในเครื่องแบบ อย่างคุณป๊อป เรือเอกนิธิบุญยรัตน์กลิน แถมยังงดรับงานเซ็กซี่ เพื่อมาทำหน้าที่ภรรยา และคุณแม่ที่ทุ่มเทความรักบริสุทธิ์ให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวน น้องโปรดอย่างเต็มที่ด้วยเลยค่ะ สนับสนุนโดยโอวัลติน
เราถามเรื่องชื่อก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
ชื่อโปรด เป็นชื่อจากใครใครตั้งคะ
ค่ะ จริงๆเราคิดกันไม่ออกเนาะเราก็คุยกันแบบจนแบบน้องโปรดคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วก็ยังตัดสินใจ
ก็คุยกัน
อ๋อยังตัดสินใจไม่ได
กันไม่ได้แบบ ยังตัด้สินใจกันไม่ได้จนแบบว่าเหมือนแบบคุณป๊อปก็พูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเฮ้ย ไฟลูกแล้วมีคนว่าเอ้ยคำว่าโปรดนี่น่ารักดีเนาะแล้วอีกอย่างคือแบบว่าเราครอบครัวปอปาเหมือนกันก็เลยเป็นชื่อโปรดและอีกอย่างหนึ่งความหมายก็ดีแบบว่า
ก็เลยเป็นแบบ
เป็นผู้ให้ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นที่รักของทุกคนคือโปรดปรานอะไรแบบนี้ค่ะเป็นความหมายแบบน่ารัก
โปรดปราน แต่ชื่อน่ารักมากนะ
แล้วชื่อเต็มชื่อจริงอะครับ
น่ารัก อัสดิน
อัสดิน
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่คนไหนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
คนไหน
นี่
ผมเอง
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยลุคคุณแม่
ใส่ปะ
ค่ะ
คือจะเป็นแบบ สาวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอเขาแบบว่าพอมีลูกนี่แบบชีวิตเปลี่ยน
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่ามันแบบทำอะไรมันก็จะมีเป้าหมายแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเมื่อก่อนก็จะแบบแค่ตัวเองไงคะแต่ตอนนี้มีครอบครัวแล้วก็จะแบบว่าคุณสามี
อือฮึ
เปิด
แล้วก็คุณลูกมันก็จะแบบชัดเจน
ครับ
เอาออกใช่ไหมครับ
มากขึ้นแค่นั้นเอง
น้องโปรดได้รางวัลอะไรมา
เขาเป็นอะไรนะ
ขวัญชัยขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนฝ่ายชาย
หนูน้อยขวัญใจมหาชนฝ่ายชายเพราะฝ่ายหญิงจะเป็นน้อง
น้องวันใหม่
วันใหม่
อ๋อ
จากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะอย่างนี้ดีกว่าเรานั่งคุยกันอย่างนี้ดูแบบว่าไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกับน้องเลยเราไปทำกิจกรรมกันดีกว่าวันนี้เขามีเป็นทราย
ครับผม ดี ทราย
เป็นแบบว่าเททรายใส่โหลงี้เป็นการฝึกทักษะของน้องด้วย
เป็นกิจกรรมโปรดของน้องโปรดแหละครับ
เหมือนกับเขาชอบเล่นนะ
และก่อนที่เราจะไปนั่งคุยกันนี่เลยครับผม เรามีผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้ครอบครัวคุณเป้ยด้วยครับ
ค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณค่ะ
ะเย
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
้ค่ะ
ับ
ขอบคุณครับนี่สุดหล่อ
ะ นี่ให้น้องกดนะ
ของเราเลยเนี่ย
ครับเอาไหมเอาไหม
เอา นี่เอาวันนี้เอา
เอาพักสักครู่เนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ
เดี๋ยวแม่แกะให้
ช่วงหน้ากลับมาชมงานศิลปะจากน้องโปรด และวิธีการเลี้ยงลูกของคุณแม่เป้ยกันค่ะ ได้ยินมาว่าเข้มงวดสุดๆเลยแหละค่ะ สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
ทำกิจกรรมกันอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็หลายๆแบบ
ขวบครึ่งนี่เขาทำได้แล้วเหรอ
จริงๆก็ได้แล้วนะคะแต่อาจจะแบบเป็นขวดที่แบบเล็กกว่านี้ให้เขาแบบว่า
ถือสะดวกหน่อย
ถือได้อันนี้มันหนัก
ได้อันนี้จะแบบใหญ่ไปนิด
อย่างเงี้ยเหรอครับ
อ๋อ
นึง
ใน IG เป้ยเนี่ยเราเห็นเป้ยลงอะไร นู่นนี่นั่นตลอดนะเรื่องรูปเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามีคำหนึ่งที่หลายๆคนก็บอกว่าลูกทำให้ชีวิตเป้ยดีขึ้น
คือเมื่อก่อนอะเราก็จะแบบ โฟกัสแต่เรื่องตัวเองคืออะไรก็ได้ง่าย
เออ
ๆ คือชีวิตแบบว่า
ใส่สีม่วงนะเอาใส่สีม่วงนี้นะ
ใช้ชีวิตไม่ค่อยมีแบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยแบบมีแบบแผนเท่าไหร่ ไม่เคยห่วงว่า
อืม
สุขภาพจะเป็นยังไงกินอะไรก็ได้
เออ
ไม่เคยมานั่งออกกำลังกายหรืออะไรก็ตามแต่พอมีเขาแล้วแบบจะได้รู้
ตรวจแล้วไง
โอ้โห
เพื่อรักษา และป้องกัน
โอ
เออ
้
แล้วจะได้อยู่กับเขานานๆ
เดี๋ยวนะครับผมกำลังจะบอกว่าเขาให้ใส่ถ้วยแต่ดูน้องโปรดใส่ข้างนอกถ้วยจะสนุกกว่าเยอะเลยครับ
ดู
นี่ไง
ดูสนุกใช่ไหมลูก
จ๊ะเอ๋ น้องโปรดลูกใครลูกพ่อหรือลูกแม่ครับ
ตอบกัน
ลูกพ่อเลยค่ะแบบ
ลูกพ่อติดพ่อเหรอครับ
แต่เขา
ติดพ่อ
ชอบเล่นกับผมแต่ว่าเขาแอบจะติดๆเหมือนแม่เขานะ
หรอ
ติดเหมือน
คิดยังไงเหรอคะอยากรู้ยังไงเหรอคะ
จะเป็นคนมีแบบว่าเหมือนอารมณ์มีโลกส่วนตัวอะไรแบบ
อ๋อ
ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะชัดเจนตั้งแต่เด็กๆอันไหนเขาจะไม่แบบว่า อันไหนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่เอา
ไม่เอาเลย
เออเป็นคนแบบ
เลยอันไหนที่เขาอยาก
อ๋อ
น่านใส่ในนี้สิครับใส่ในนี้
ทำจริงเขา happy อะไรทำเขาจะก็
อ่า
เออ
ทำแบบ
อ่า
เขาจะชัดเจนตั้งแต่เด็กๆอะค่ะก็ดูรู้
เออ แต่ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณพ่อก็ตามใจคุณแม่ต้องดุแน่เลย
น่าน ใส่ในนี้
พ่อตามใจ
ใช่ไหมเออ
ตามใจยิ่งกว่าจนแบบเป้ยบางทีก็มีแบบว่าอย่าทำอย่างนี้แบบว่า
ใส่ในนี้ใส่ในขวดใส่ในขวด
มีแบบทะเลาะกันมากแต่ว่าที่สุดแล้วก็คือก็ไม่เป็นไรก็
ใส่ในขวดนี้
อืม
ใส่ในขวด
เปลี่ยนความคิดไม่เป็นไรก็ให้ทุกคนตามใจไปเดี๋ยวดูเอง
เรื่องที่คุณพ่อคิดจะดุลูกมันมีเรื่องอะไรบ้างไหมคะหรือว่าไม่คิด
ก็เป็นแบบไปรังแกคนอื่นหรือ
อ๋
อ๋อ
ว่า
อ
เรื่องนี้ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แบ่ง
ได้
ผมจะแบบ
ของเล่นให้คนอื่นพ่อเขาจะไม่ชอบ
ไม่แชร์ของเล่นอะไรเงี้ยผมก็จะแบบว่าจะ
ถ้าไม่มีน้ำใจ
หรือแบบ ซนมากๆอะไรเงี้ยก็จะแบบนิดนึง
นะ
ก็จะถึงจะดุลูก
ก็จะดุ
มีวิธีลงโทษไหมคะ
ผมก็ตีเหมือนกันนะตีคือตีเบาๆให้เขา
ตีเบา
ตีสะกิดเฉยๆใช่ไหมครับ
รู้ว่าเอออย่างเงี้ยมันไม่ควรทำ
แต่ถามว่าลูกรู้เรื่องไหมลูกหัวเราะใส่จ้า
อ๋อ
<laughs> ดุแล้วก็แอบหัวเราะลูกอะเวลาลูกทำหน้าแบบว่า
ๆไม่ได้ดุจริง
ไม่ดุจริงจังเขาก็ไม่รู้ว่าวันนี้ดุอะถ้าดุก็คือต้องดุอะ
อ่ะแล้ววิธีดุเธอดุยังไงอ่ะเป้ยดุลูกยังไงที่บอกว่าเป็นคนดุ
โปรดแม่ดุยังไงเวลาแม่ดุ
อะ
ว้าย
ไหนขออีกทีแม่ดูยังไงนะลูก
เอาใหม่สิลูก
อะ คือแปลว่าอะไรครับผม
คือ
แล้วชอบ
แม่กรี๊ดเลยอ๋
เสียงดังไงแม่เสียงดังแม่เสียงดัง
แม่เสียงดังเวลาเป้ยจะจับทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็จะร้องจะเรียกคนนั้นคนนี้จะเรียกทั้งบ้านมาช่วย
อเสียง ชอบมากขอฟังอีกทีได้ไหม
จับทำอะไรแปลว่าอะไรอ่ะ
น้องโปรดครับแม่ดุแม่ทำไงครับ
แปรงฟันอย่างเงี้ยแบบ
อีกทีสิแม่ดุแม่ทำไง เฮ้ ไอ้นี่
ไอเรื่องแปรงฟันก็ดุลูกเหรอ
เรื่องแปรงฟันเรื่องความสะอาด
แปรงฟันทำไมต้องดุลูกอะครับ
คือไม่ใช่คือ
เด็กๆก็จะไม่ค่อยชอบแปรงฟันเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เข้าใจป่ะเรามีประสบการณ์การปวดฟันอะ
อ๋อ
ถ้าเกิดลูกปวดฟันขึ้นมาเรารู้ว่ามันทรมานแค่ไหนแล้วพอลูกเจ็บถามว่าเราเจ็บไหม
เออก็
เราเจ็บมากกว่า
กันไว้ก่อนดีกว่า
เราการไว้ก่อนฉะนั้นก็จะมีปัญหากับคุณป๊อปกับทุกๆคนตลอดเวลาว่าเวลาเราไม่อยู่เราไปทำงานงานยังไม่เสร็จแต่เขาต้องเข้านอน
stop ก่อน เลอะแล้วใส่ในนี้ใส่ในนี้
2 ทุ่มแล้วก็จะบอก แปรงฟันหน่อยนะแปรงฟันให้ลูกหน่อยพอลูกร้องไม่กล้าบอก
อ่า เออ
วันเดียวไม่เป็นไรหรอกนะไม่ชอบคำนี้
เออ
น้องโปรดแสบไหม
โอ้ยเขาซ่าเขา
ทราบไหม
ซ่ายังไงครับคำว่าซ่าคือ
ชอบแกล้งแม่แบบ เขาจะแบบมีชั้นเชิงเวลาเล่นกับพ่อพ่อเสียงดังเขาก็จะสั่งให้เงียบ
โอ้เหรออ๋อมีสั่งอ๋อมีสั่งเงียบด้วย
เงียบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ทำไงอ่ะลูกถ้าพ่อเสียงดังทำไงครับ
ทำไมเสียง
ไหว
ไม่ใช่ถ้าพ่อเสียงดังอะครับ
ให้เงียบๆทำไงเงียบๆทำไง
พ่อเสียงดัง
เสียงดัง อืม
นี่
นี่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดุลูกกันแล้วนะเป้ยจริงๆอะนะหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่อะเขาจะเป็นแบบไม่ทำอย่างนี้นะคะลูกงี้
แล้วก็เราก็ใช้ด้วยเหตุผลนะ
เรา พูดไหมหรือเราแบบ
เราคือถ้าเกิดเขาอยากจะได้อะไรสักอย่างเขาจะร้องโวยวายจะกรี๊ดจะกรี๊ดจะกรี๊ด
อ๋อนี่ก็กรี๊ด
เป้ยจะไม่ยอมร้องเงียบก่อนแล้วถึงจะให้ ถ้าไม่เงียบไม่ให้แต่ปล่อยให้เขากรี๊ดไป
เออ ใช่ธรรมดา
และเห็นด้วยกันไหมอะอย่างเช่นป๊อปอย่างวิธีที่คุณเป้ย
ก่อนเพราะ ป๊อปทนดูไม่ได้
เลี้ยงอย่างเงี้ยป๊อปอยู่ด้วยได้ไหมหรือว่าเราต้องเดินหนีเลยเพราะสงสารลูก
ไม่คือจริงๆจริงๆก็คือเราก็ คุยกันตกลงร่วมกันแล้วว่าเราจะต้องสอนเขายังไงอะไรคือควรทำอะไรไม่ควรทำเพียงแค่ว่าผมใจอ่อน
อืม อืม
<laughs> ผมก็จะเดินหนีแค่นั้นเองก็คือแบบว่าช่วงที่เขาแบบ
อ๋อ ดุลูก
กำลังแบบ ฟอสกันหรือกำลังทำอะไรกันสักอย่างเนี้ยผมก็จะแบบอ่ะให้ปล่อยให้เขาจัดการกันไปเออประมาณนั้น
นางดุ
งั้น
เป้ยเขาเป็นภรรยาที่เรียกว่าเป็นคุณแม่ที่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมคะ
คือผมว่าแต่ละคนก็คงมีแบบ ความแตกต่างกันไปแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็
อืม โอเคใส่แก้ว
ต้องยอมรับว่าถือว่าเขาก็เป็นแม่ที่มีความรับผิดชอบดีมากใส่ใจดูแลผมก็ถือว่าดีแล้วก็เป็นภรรยาที่ดีมากเช่นกันเพราะว่าเขาก็จะใส่ใจกับผมตลอดเวลาความรู้สึกเราเป็นยังไงเห็นเขาแบบว่าโหวกเวกโวยวายบ้างแบบว่า
ใส่แก้วเยอะไหม อืม
ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจ
<laughs> ยังยืนยันว่าหกเว้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้ว
แต่เขาจะแอบแบบเออเอ๊ะตอนคือจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าเขาก็สนใจแล้วก็พยายามแบบ เออจะดูว่าเรารู้สึกยังไงตอนนี้เราเอ๊ะเขาดูแลเราน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแอบแอบถามเราอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ no no
คุณเป้ยอาจจะค้นพบสิ่งใหม่ที่ลูกชอบมากคือเม็ดทรายครับ
ทราย
เดี๋ยวจริงๆเราก็อยากจะขอยืมลองเลี้ยงน้องสักแป๊บหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ลองดู
ลองขอลองเลี้ยงไหม
ได้
โอ้ขอไปนั่งด้วยขอไปนั่งด้วย
ไม่ใช่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรลูก
นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่
มานี่มานี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาไม่เอาเราอ่ะ
นี่ไงนี่ไงพ่อ พ่อกลับมานั่งใหม่โอ้อาแหม
โปรดนับ 1 ถึง 10หน่อย
ต้องโชว์ก่อนโชว์ก่อนนับ1
หนึ่งแล้ว
ถึง 10ก่อน
หนึ่ง แล้วก็ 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 แล้วก็อะไรครับ
เฮ้ยแล้วก็ไปนี่ไงครับผม
เห็นไหม
ชอบมากเห็นไหมปุ๊บล็อกไว้เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
จังหวะดีเรามอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้ดีไหมคะทางรายการเป็นผลิตภัณฑ์
ดีครับดี
Nutropex นะคะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กค่ะมอบให้กับน้องโปรดด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
จริงแล้วรายการเราช่วงหน้าเนี่ยต้องทำอาหารให้คุณลูกทาน
ค่ะ
ครับ
วันนี้คุณลูกจะยอมทานไหมคะ
อันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าจะลองดู
แต่คุณแม่ทำคุณแม่ทำ
คุณแม่ทำแต่ลูกกินหรือเปล่า
ถ้าคุณลูกไม่ทานเดี๋ยวคุณอาทั้งสอง
พวกเรา
อ้าวกินเอง
ทานเอง
กินเองลุยเองเลยเนาะ
ครับผม
สนับสนุนโดย Enfagrow A+ 360 My Plus สนับสนุนโดยแบรนด์จูเนียร์
ไปข้างล่างกันเดี๋ยวเราจะมาให้คุณแม่เป้ยทำอาหารกัน บอกว่าปกติที่นี่เขาจะมีคอร์สทำอาหารด้วยเนาะให้แบบคุณแม่คุณลูกทำอาหารกันวันนี้ทางนี้เขาก็เลยเตรียมมาให้เรา ยิ้มใหญ่เลยอะมองสาวยิ้มใหญ่เลยอะ
มองพี่ไม่เลิกเลย
นั่งไหมยอมนั่งไหม
นี่
เก่งมากเ
โอ้ยน่ารักมาก
ยอม
ลย
ยอมนั่งยอมนั่ง
ยอมนะ รอนะรอนะ รอนะครับ รอ
เริ่มละเดี๋ยววันนี้เรามาทำอาหารกันนี่เขาเตรียมเอาไว้ให้เป็นบรอกโคลีกุ้ง
มา ค่ะ เมนูผัดบรอกโคลีกุ้งค่ะ
ใช่ ปกติเคยทำเมนูนี้ให้ลูกทานปะ
เคยทำแต่ว่า ทำเรียบร้อยนะแต่ถามว่ากินไหม
กินไหมลูกวันนี้กินไหม
กินไหม
บอกว่าดูก่อน
กินไหม
ขอดูก่อน
ขอคิดดูก่อนเดี๋ยวเรามาทำกันเดี๋ยวเรามาทำกันปกติเนี่ยเวลาลูกทานอาหารยากนี่เป็นเรื่องเครียดของคุณแม่เหมือนกันเนาะ
กระทะร้อนแล้วกระทะร้อนแล้ว ใช่ค่ะ เครียดมากน้ำตาไหลร้องไห้
แล้ว
ไม่รู้แบบ
เขาไม่กินแบบซุปหรือข้าวต้มโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยมะ
เขาเป็นเด็กที่ไม่ชอบทานประเภทของนิ่มๆ
เห็นบอกน้องโปรดทานอาหารยากเรามีคนหนึ่งที่จะมา confirm ว่าน้องโปรดทานอาหารยากจริงๆจริงไหมครับผม
ใครอ่ะ
เก่งเนาะ
สวัสดีครับนี่
นี่ จะมาช่วยยืนยันว่ากินยากจริงๆไหนบอกพี่สิว่าทำไมน้องเป็นยืนยันว่าน้องกินอาหารยากจริงๆ
ก็เวลาไปกินข้าวกันอย่างเงี้ยก็ต้องหาร้านที่โปรดทานได้ด้วยไง
ไปสนิทอะไรกันยังไงเนี่ยสองคนนี้
คือรู้จักกับป๊อปได้ก็เพราะว่าครีมนี่แหละ
เอาเป็นแม่สื่อ
เออ
คืออยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของลูกอะไรอย่างงี้
อ๋อ
คือไม่เรามีการตกลงกันก่อนที่จะคบกันว่าเป็นคนแบบซีเรียสเรื่องความรักนะถ้าจะมาคบกันเล่นๆเขาไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เป็นแบบนิสัยแบบน่ารักอบอุ่นแล้วเป็นคนที่แบบว่า
ไม่ได้
อัธยาศัยดีอ่ะเราชอบผู้ชายอบอุ่นอ่ะ ก็ที่เขาก็เราก็ไปด้วยกันได้แบบว่า ก็
ซึ่งจริงๆคู่นี้เขาเป็นคู่ที่น่ารักกันมากถามครี่มดีกว่าว่า
โอเค ใช
เป้ยในฐานะที่เป็นเพื่อนกันเปลี่ยนแปลงเยอะไหมตั้งแต่อันดับแรกแต่งงานเปลี่ยนแปลงไหม
แต่งงาน มี
แล้ว
โอ๊ย
ลูก
ต่อไปลูกมีลูกแล้วเปลี่ยนแปลงไหมยังไงยังไง
คือเขาก็เปลี่ยนเยอะนะแต่ด้วยความที่แบบก็เข้าใจว่าชิคก็เป็นแม่แล้วไงจะให้เขาเหมือนเมื่อก่อนมันก็คงแบบไม่ได้แล้วถูกไหมพี่ทุกวันนี้ทำกับข้าวอ่ะเมื่อก่อนไม่เคยทำเลยนะไม่เคยแตะเลยนะ
ดูดิ ดูดิ
สามีเคยบอกว่าเมื่อก่อนปอกผลไม้ให้สามีทานนี่แบบตอนแต่งงานใหม่ๆนี่สามีปลื้มแล้วนะ
เห็นไหมล่ะตอนนี้ทำกับข้าวดูแลลูกอันนี้ทำเสร็จแล้ว
ข้าว
นี่เมนูเราเสร็จแล้วเราขออนุญาต
อ่า ของเด็กอาจจะแบบปรุงรสชาติได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เด็กทานรสไม่จัดอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเมนูที่คุณแม่เป้ยทำให้คุณน้องโปรดนะคะมันลุ้นกันนะว่าลูกจะกินนะเปล่า แม่
โอ๊ยตายแล้วไม่เอาอ่ะเดี๋ยวน้ำตาไหลอีกอ่ะเดี๋ยวลูกไม่กินแล้วเสียใจ
คือเวลาเป้ยทำให้แล้วลูกไม่ทานคือแอบเราในฐานะแม่แอบเสียใจ
ไม่ ของดีอ่ะ
ให้ลูกกินแต่ข้าว
กิน
ลูกกินครับผม
ข้าวแต่ไอเนี้ย
เห็นไหมครีมบอกว่าลูกกินแต่เลยนะครับ
กินแต่ข้าว
กินแต่ข้าวครับผม
เอ้ยกินข้าวก็โอเคแล้วถือว่าแม่ทำมาให้เหมือนกัน
ยังสิ อ๋อแม่ก็หุงข้าวเหรอ
อ๋อแม่ก็หุง
ไม่
อ๋อ
ข้าว
ไม่เอากุ้งแทนมากุ้ง
อร่อยไหมลูก
กินจ้า
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
เหมาะสมกับการเป็นลูกของนักแสดง อ้ำหมูเก่งจังเลย
โอ้ตายปลื้มอ่ะ
ปัญหาลูกไม่กินข้าวพบได้บ่อยๆกับลูกที่กินข้าวค่ะแต่เชื่อเถอะว่าไม่มีใครไม่กินข้าวจนโตในที่สุดลูกก็จะยอมกินข้าวหรือเรียกว่าสวิตช์กินข้าวเปิดแล้วนั่นเองในระหว่างที่สวิตช์กินข้าวยังไม่เปิดคุณแม่ทำอะไรได้บ้างประการแรกก็คืออย่าให้ลูกกินขนมหรือว่านมเยอะเกินไปเพราะจะไปแย่งที่ข้าวแล้วก็ให้ลูกออกกำลังกายเยอะๆอย่าบังคับหรือว่าอ้อนวอนลูกเพราะว่าจะทำให้ลูกต่อต้านหรือว่าเล่นตัวมากขึ้นข้อ3ก็คือควรจะมีบรรยากาศการกินที่ดีเปิดโอกาสให้ลูกได้กินเองบ้างนะคะกินครั้งละน้อยๆแล้วเติมลูกจะได้มีกำลังใจถ้าลูกลุกจากโต๊ะก็ให้เก็บได้เลยประการสุดท้ายก็คือในระหว่างที่สวิตช์กินข้าวยังไม่เปิดให้คุณพ่อคุณแม่เสริมธาตุเหล็กหรือว่าวิตามินรวมให้ลูกเพื่อไม่ให้ขาดสารอาหารที่จำเป็นค่ะ
เป้ยอะทุ่มเทให้ลูกมากจนบางทีทะเลาะกันกับพี่ทะเลาะกันกับป๊อปจริงเปล่า
ครับ
ก็ไม่ถึงกับทะเลาะนะแต่แบบว่าบางทีเราก็แบบแอบ เฮ้ยงอนน้อยใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็เคยแบบก็มีเหมือนกันเออ
ทุ่มให้กับลูกอย่างเดียวไม่สนใจเราเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ใช่
คือตอนนั้นมือใหม่ไงเราทำอะไรเราก็แบบว่าลืมคิดไปโฟกัสแต่เรื่องลูกจนแบบว่าคืออยากทำเองทุกๆอย่างอะพอหันมานั่งคิดอีกทีนึงอะชีวิตคำว่าครอบครัวมันต้องเดินด้วยกันไป
ไปด้วยกัน
ด้วยกันพร้อมกัน3คน
อืม
ไม่ใช่แค่เป้ยกับโปรดมันต้องมีป๊อปด้วย
เออมีพ่อด้วย
มีเวลาไหนให้สามีบ้างไหมกลับมาสวีทกัน
หลังลูกนอนค่ะ
ทุกวันเลยเหรอครับผม
ไม่ทุกวันหรอกแต่ เขาเรียกว่าประจวบเหมาะอย่างคุณป๊อปเขาทำงานวันละ
ราชการเลิก 5 โมง
วันจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรอเราลูกนอนปุ๊บถ้าเกิดแบบว่าวันรุ่งขึ้นแบบว่าสามารถแบบไปเลทได้นิดนึงก็จะบอกกลางคืนก็ไปดูหนังรอบดึกกันได้อะไรเงี้ยก็ต้องดูวันด้วย
อ๋อ
เมื่อกี้ก็น่ารักมากนะบอกว่า
เลยอ่ะ
หลอดหล่นเข้าไปในขวดจะให้ลูกทานต้องไปล้างมือก่อนเพื่อที่หยิบหลอดชิมบ้างได้ไหมเนี่ย
ต้องไปจะหยิบหลอดแล้วต้องล้างมือก่อน
สะอาด
สรุ
ชิมได้
มาก
ได้สิชิม
ชิมได้
ปที่น้องโปรดทานไม่หยุดนี่คือ
เลย
เออนี่พี่จะชิมใช่ไหม
อร่อยมากนี่ทานไม่หยุดเลยนะเนี่ยลูก
แม่ดีใจมากเลย
ถ้าลูกกิน แล้วให้จะกินทำไม
แล้วทำไมไม่กินเองอ่ะ
ป้อนมานี่เลย
อร่อย
นี่เห็นไหมล่ะอร่อยเนาะ
ผมยืนยันครับว่าการที่เลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายการให้อาหารเด็กนี่คือเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับบางทีการให้อาหารผู้ใหญ่เป็นเรื่องใหญ่เลย
โอ้ย happy ฮะ
จริงๆผู้ใหญ่ไปหาของชอบได้มันยาก
อะไรอะบ่นนะเราตรงนั้นมันมีร้านขนมมาเซอยากกินขนม
ตักกิน
เย้
ตัวนี้เป็นตัวไม่ค่อยกินของคาวครับมักจะชอบของหวาน
อยากกิน เขาขอ
นี่ไงเห็นไหมอ้าปากลูกนั่น
กลายเป็นเด็กขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
ทีเมื่อกี้เราไม่ยอมกินเป็นไงครับเห็นไหมชัดเจนเลยทีนี้
เฮ้ยมันอร่อยมาก
อ่า
ไม่ใช่มือหรอกครับลูก
นั่น
เออครีมทำงานแทนพี่แป๊บหนึ่งพี่ขอกินแป๊บหนึ่ง
ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะวันนี้
เป็นเด็กดีมากวันนี้น่ารักมากเลยได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งของครอบครัวนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นลูกกินฝีมือเป้ยต่อหน้าต่อตาพวกเราทุกคนเลยแล้วก็กินไม่หยุดด้วยเนาะขอบคุณสถานที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแฟนเรียมค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะโอวัลตินค่ะแบรนด์จูเนียร์แล้วก็ฟูจิโกะค่ะ
ใช่ ครับผมเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับเราได้ทุกวันพุธนะครับเวลาบ่าย
กินป่ะ
3:30 นทาง ไทยทีวีสีช่อง 3 ส่วนวันนี้นะครับ พวกเราทั้งหมด
ขอบคุณทุกคนก่อนเลย ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว
บ๊ายบา ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าวเต็มมือเลย
เขาไม่เคย ออกรายการไหนแล้วอยู่อย่างนี้เลยนะครับจริงๆจริงๆคือโชคดีมากๆ